BRICS คืออะไร ไทยเลือกข้างแล้วหรือ ไม่นานมานี้นะครับ ก็ได้มีข่าวใหญ่เกี่ยวกับประเทศไทยที่แพร่กระจายอยู่ในหลายสื่อของโลกตะวันตก นั่นก็คือการที่ประเทศไทยจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกรายที่ สิบ ของกลุ่ม BRICS และก็ยังเป็นรายแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะเข้าร่วมกลุ่มนี้อีกด้วย ในขณะที่บางสื่ออาจจะนำเสนอว่าเป็นการที่ประเทศไทยได้เลือกข้างแล้ว ผมต้องขอตั้งข้อสังเกตด้วยว่าประเทศไทยก็ได้แสดงเจตจำนงที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ โอ อี ซี ดี ไปในช่วงเวลาเดียวกัน ประเทศไทยมีศักดิ์ศรีที่หลายชาติไม่มี และที่ชาติอื่นต้องมาอิจฉาพวกเรา นั่นก็คือการที่เราไม่เคยถูกล่าอาณานิคม และตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก และการที่เรานั้นเป็นผู้ชนะสงครามโลกทั้งสองครั้ง ศักดิ์ศรีนี้ทำให้ประเทศไทยสามารถเลือกทางเดินได้อย่างเสรี จะคบกับใครก็ได้ จะอยู่ฝั่งไหนก็ได้ หรือจะอยู่ทั้งสองฝั่งก็ได้ เพราะไม่มีชาติใดที่จะกดดันเราได้ ไม่มีชาติใดที่เคยเป็นเจ้านายของเรามาก่อน และไม่มีชาติใดที่เป็นคนกำหนดรูปแบบการเมืองการปกครองให้กับชาติของเรา แม้แต่พวกเรากันเองที่เป็นคนไทยก็อาจจะไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ แต่ในมุมมองของต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาติที่เคยล่าอาณานิคม หรือชาติที่เคยตกเป็นเมืองขึ้น กลับต้องมาจับตามองก้าวเดินของประเทศไทย เพราะการที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยเป็น case study และอยู่ในแบบเรียนประวัติศาสตร์ของหลายประเทศ และการตัดสินใจของประเทศไทยในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ BRICS หรือ โอ อี ซี ดี มันทั้งเป็นสัญญาณและสัญลักษณ์ที่สำคัญที่ทั่วโลกกำลังจับตามองสำหรับผู้ที่ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ BRICS ถือว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่สำคัญที่สุดในเรื่องของ Trade War มีความสำคัญไม่แพ้เรื่องของชิปหรือเรื่องของ เอ ไอ เลย เพราะถือเป็นการรวมตัวกันของประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งบางคนก็ยังมองด้วยว่า BRICS ก็คือการคานอำนาจกับกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว อาทิเช่น จี เจ็ด ก่อนที่จะพูดถึงความน่าสนใจของ BRICS ผมจะพูดถึง จี เจ็ด โดยคร่าวก่อนว่า เป็นการรวมตัวกันของ เจ็ด ประเทศที่พัฒนาแล้ว และมีขนาดของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้แก่สหรัฐอเมริกา เยอรมนี ญี่ปุ่น อังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี และแคนาดา ผมจะขอใช้สีฟ้าไฮไลท์ชาติที่เป็น จี เจ็ด ก็จะเห็นได้ว่า เจ็ด จาก สิบ ประเทศที่มีขนาดของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็จะเป็นสมาชิกของ จี เจ็ด ในขณะที่ประเทศจีน อินเดีย บราซิล และรัสเซีย หากเรานับถึงอันดับที่ สิบเอ็ด ก็จะไม่ถูกรวมอยู่ใน จี เจ็ด ความน่าสนใจประการแรกของ BRICS ก็คือประเทศที่ไม่ได้ถูกรวมเมื่อสักครู่นี้ ก็ได้มารวมตัวกันเป็น สี่ ประเทศแรกของ BRICS ซึ่งผมขอใช้สีแดงในการไฮไลท์ จะเห็นได้ว่า สิบเอ็ด ประเทศที่มีขนาดของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็จะแบ่งกันเป็น จี เจ็ด เจ็ด ประเทศ และ BRICS สี่ ประเทศ ความน่าสนใจประการที่สองของ BRICS ที่อาจสร้างความลำบากใจให้กับกลุ่มประเทศ จี เจ็ด ก็คือ ถึงแม้ว่าในวันนี้ BRICS อาจจะถูกมองว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งอาจจะด้อยศักดิ์ศรีกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่น จี เจ็ด และในวันนี้ขนาดเศรษฐกิจของทุกชาติใน จี เจ็ด รวมกันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าขนาดเศรษฐกิจของ BRICS แต่ก็เป็นการโต้เถียงกันว่าจากนี้ไปอีกกี่ปี ขนาดของเศรษฐกิจของ BRICS จะใหญ่กว่า จี เจ็ด และก็มีบางสำนักที่ได้นำเสนอว่าเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นไปแล้ว หากเรามาดูกันในแง่มุมของ Purchasing Power Parity ในขณะที่บางสำนักของโลกตะวันตกก็จะมองว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย เพราะเชื่อว่า BRICS น่าจะล่มสลายกันไปเองก่อน ความน่าสนใจประการที่ สาม ของ BRICS แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีการพูดถึงอย่างเป็นทางการ แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็คือ BRICS ถูกเริ่มต้นขึ้นมาโดยกลุ่มประเทศ ที่สื่อของโลกตะวันตกได้ประโคมว่าเป็นผู้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกลุ่มโลกเสรี และก็ยังเป็นประเทศที่กำลังมี trade war กับอเมริกาในปัจจุบัน และก็รวมถึงประเทศที่เคยมีสงครามเย็นกับอเมริกาในอดีตด้วย ทั้งยังเป็นกลุ่มประเทศที่เคยถูกล่าอาณานิคม ถูกเอาเปรียบ ถูกย่ำยี หรือถูกบูลลี่ รวมทั้งการเอาไปซึ่งทรัพยากรของประเทศ โดยหลายชาติใน BRICS ก็เคยต้องมาต่อสู้เพื่อการได้คืนมาซึ่งความเป็นอิสรภาพของประเทศ จากกลุ่มประเทศ จี เจ็ด ซึ่งประเทศที่ริเริ่ม BRICS เหล่านี้ล้วนมีบาดแผลทางใดทางหนึ่งจากกลุ่มประเทศ จี เจ็ด ที่ยังคงฝังอยู่ในความทรงจำของประชาชนของประเทศจวบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจประการที่ สี่ ของ BRICS ก็คือการที่ทุกประเทศใน BRICS ยอมรับการเป็นประเทศของปาเลสไตน์ ซึ่งความจริงแล้วประเทศส่วนใหญ่หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศในสหประชาชาติ ซึ่งรวมไปถึงประเทศไทยด้วยต่างก็ยอมรับปาเลสไตน์ ในขณะที่ไม่มี จี เจ็ด ประเทศไหนเลยที่ยอมรับการเป็นประเทศของปาเลสไตน์ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความมีศักดิ์ศรีของประเทศไทย ที่จะสามารถเลือกทางเดินได้อย่างเสรี แม้ประเทศนอก จี เจ็ด อย่างเช่นเกาหลีใต้ หรือสิงคโปร์ก็ยังเลือกที่จะไม่ยอมรับปาเลสไตน์ ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกันกับชาติตะวันตก ประเด็นที่น่าสนใจประการที่ ห้า ของ BRICS คือการเข้ามาเป็นสมาชิกของอิหร่านและ ยู เอ อี และการที่อาจจะเข้ามาเป็นสมาชิกของซาอุดิอาระเบีย ที่จะทำให้ประเทศกลุ่ม BRICS รวมตัวกันเป็นผู้ผลิตน้ำมันถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของโลก ถึงแม้ว่าเราจะเข้าสู่ยุคของ อี วี แล้ว แต่ผมคิดว่าคงไม่มีใครจะเถียงว่าน้ำมันจะยังคงเป็นทรัพยากรที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อไปในอีกหลายสิบปีข้างหน้า ประเด็นที่น่าสนใจประการที่ หก ของ BRICS ก็คือการที่กลุ่มประเทศสมาชิกมาจากหลากหลายทวีปและท้องถิ่นทั่วโลก ทั้งยังมีโอกาสที่จะได้ประเทศไทยเป็นชาติแรกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาร่วมอีก ทำให้สามารถพัฒนาตลาดเส้นทางการค้าและเครือข่ายของ geopolitics ที่กว้างไกล และครอบคลุมเกือบทั้งโลก ในขณะที่ จี เจ็ด จะกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มประเทศของอเมริกาเหนือ ยุโรปตะวันตกและญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งถึงแม้ว่าจะเคยเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจมาก่อน แต่ก็ต้องมาเผชิญหน้ากับการแข่งขันจากกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างเช่น BRICS ที่กำลังล้อมเข้ามา ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายประการเกี่ยวกับ BRICS และยังมีเรื่องราวของมาตรการต่างๆ ที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่ม BRICS นั้นเอาจริง อาทิเช่นการประกาศอิสรภาพทางการเงินจาก ยู เอส ดอลลาร์ ที่อาจจะนำไปสู่ปรากฏการณ์ de-dollarization แต่คลิปนี้ผมขอพูดถึงเท่านี้ก่อน สุดท้ายนี้ต้องขอชื่นชมในความมีศักดิ์ศรีของประเทศไทย ในฐานะที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก และยังเป็นผู้ชนะสงครามโลกทั้งสองครั้ง ที่ทำให้ประเทศไทยสามารถเลือกทางเดินได้อย่างเสรี ไม่มีใครกดขี่กดดัน หรือบังคับเราได้ ซึ่งในคราวนี้เราก็เลือกเข้าทาง BRICS และ โอ อี ซี ดี ไปพร้อมๆกัน พี่น้องชาวไทยทุกคนอย่าลืมข้อดีข้อนี้ของประเทศไทยนะครับ